กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมณรงค์นะครับพี่วันนี้ณรงค์จะมาประกอบรถอ่า ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับพี่คันนี้นะมาเดี๋ยวเรามาประกอบแผงคอกันก่อนนะครับเดี๋ยวให้น้องประกอบให้ดูครับ อ่าขั้นตอนแรกเราใส่แผงคอไปก่อนนะครับพี่แผงคอตัวนี้เราเปลี่ยนให้กับลูกค้าแล้วนะครับอ่ะเวลาดันก็ประมาณนี้ครับ อ่ะใส่ถ้วยลูกปืนคอบนนะครับพี่ ตามด้วยฝาปิดครับ ตามด้วยตัวล็อกนะครับพี่ ตอนนี้นะครับพี่ตอนนี้ผมก็ได้ทำการให้น้องนะครับพี่ ประกอบโช้คหน้าของ ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับตอนนี้นะครับพี่ อ่า พวกนี้เราเราทำสีใหม่นะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นกระบอกโช้คแต่ว่าเราใช้แกนเดิมนะครับพี่แกนตัวนี้เราเอาไปชุบโครเมียมนะครับพี่ ส่วนน็อตพวกนี้เราก็ชุบโครเมียมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการให้น้องอัด น็อตตัวล่างทั้งสองตัวเสร็จแล้วนะพี่แต่ว่าแผงคอบนตัวนี้เราเอามาใส่ให้มันได้ตำแหน่งเฉยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องถอดออกเพราะว่าตรงนี้นะครับพี่จะต้องใส่กับเรือนไม้นะครับแล้วก็ขายึดหน้ากากหรือว่าขายึดอ่าโคมไฟนะครับพี่ประมาณนี้ก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ผมก็ได้ประกอบแฮนด์ไปก่อนนะครับพี่เพราะว่าเอาทรงก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่ขาจับไฟหรือว่า อะไรอยู่แล้วนะครับพี่แต่ผมใส่ไว้ก่อนนะครับประมาณนี้ครับ อ่าแฮนด์ตัวนี้เป็นแฮนด์เดิมนะครับพี่แฮนด์เดิมของลูกค้านะครับผมได้นำเอาไปชุบโครเมียมนะครับพี่อ่าขั้นตอนต่อไปนะพี่ผมจะประกอบโช้คหลังนะครับหรือว่าโช้คเดี่ยวนะครับอ่าแล้วก็จะประกอบอ่า อาร์มหลังนะครับตัวนี้ผมได้สั่งซื้อให้กับลูกค้าใหม่นะครับพี่จะเป็นโช้คหลังนะครับตัวนี้ผมสั่งจาก อ่าเป็นของนอกนะครับพี่ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะแพงอยู่ ครึ่งหมื่นนะพี่ครึ่งหมื่นกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบกันครับประกอบโช้คอยู่นะครับพี่เดี๋ยวให้น้องขันนะครับพี่ ประมาณนี้ครับ อ่าครับพี่ตอนนี้เราก็ได้ทำการประกอบโช้คนะครับพี่ประกอบโช้คหลังใส่อาร์มหลังนะครับพี่ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย อ่าพี่ตอนนี้ผมกำลังขึ้นล้อให้กับลูกค้านะครับพี่ตัวนี้เป็นตัวของ ดี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับพี่ส่วนซี่ลวดเนี่ย เป็นซี่ลวดเดิมของลูกค้าที่ติดตัวรถมานะครับตอนที่เขาเอามาให้เราเก็บงานเนาะเราเป็นคนแกะแล้วก็เอาไปชุบโครเมียมให้กับเขานะครับพี่ ส่วนวงล้อเนี่ยใช้เป็นล้อทองนะครับพี่ขอบยี่สิบเอ็ดนะครับความกว้าง หนึ่งจุดหก นะครับพี่ ส่วนยางยางนอกยางในเนี่ยติดตัวรถของลูกค้ามาอยู่แล้วนะพี่ยังใหม่อยู่นะครับเราก็เลยเลือกใช้ของเดิมนะครับพี่ ส่วนฝาเบรกนะครับพี่ผมได้ทำการซื้อมือสองให้กับลูกค้านะพี่นำมาทำสีนะครับเพราะว่าของของเก่าของลูกค้าตรงนี้มันหักไปนะครับพี่ไอเดือยที่จะล็อกกับสายเบรกนะครับพี่แล้วส่วนลูกปืนเราเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับพี่ แล้วก็ส่วน ผ้าใบเบรกเราใช้เป็นของเดิมนะครับพี่เพราะว่ายังใช้งานได้นะครับไม่ได้เปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเฟืองเรือนไม้นะครับเราซื้อมาให้กับลูกค้าแล้วนะครับพี่หนึ่งชุดนะครับเพื่อจะเอามาประกอบ เวลาเวลารถวิ่งเนี่ยมันก็จะได้ขึ้นเรือนใหม่นะครับพี่ประมาณนี้ครับ นะครับพี่ส่วน ฝาครอบเบรกหน้านะพี่คือไอ้ตัวนี้ ไอ้เบรกหน้าเนี่ย ผมไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับเพราะว่ามันเป็นของเดิมนะ แล้วก็ผมได้แต่เปลี่ยนไอ้พวกเฟือง ข้างในให้เฉยๆนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประกบแบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับล้อหน้าอ่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นล้อหน้ากันก่อนครับ อ่ะพี่ก็ตอนนี้ผมก็ได้ประกอบล้อหลังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ซี่ลวดเดิมเหมือนเหมือนล้อหน้าเลยนะครับเอาไปชุบให้นะครับพี่ส่วน ดุม แล้วก็ไอตัวเบรกหลังเนี่ย ไอข้อเบรกหลังเนี่ยของเดิมทำสีนะครับพี่ลูกปืนเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับส่วนล้อเป็นล้อ ขอบสิบแปดนะพี่เป็นสีทองนะ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับพี่ส่วนยางเดิมของลูกค้าติดตัวรถมานะครับพี่ ประมาณนี้ครับอ่าผ้าใบเบรกนะพี่ใช้ผ้าใบเบรกเดิมนะครับพี่ ประมาณนี้ครับ ส่วนด้านนี้นะครับพี่ ด้านนี้ก็ใส่ซิมให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่แล้วก็ ส่วนสเตอร์หลังนะครับพี่เราใช้เป็นของพระอาทิตย์นะครับเปลี่ยนให้กับลูกค้าใหม่นะครับพี่ อ่า ประมาณนี้นะครับส่วนน็อตเนี่ย เราเปลี่ยนให้กับลูกค้าใหม่นะครับพี่ทั้งหมดหกตัวนะครับพี่ อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนประกอบล้อหน้ากับล้อหลังกันครับ อ่ะตอนนี้เราก็ได้ใส่ ล้อหลังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ พร้อมไอ้บังโคลนท้ายแล้วก็ ขายึดเหล็กหลังนะครับพี่ หรือว่าขายึดไฟท้ายนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ใส่ได้ประมาณนี้นะครับพี่ใส่ไว้ก่อนนะครับยังเหลือ อะไรอีกหลายตัวครับ